ทุกคน
พวกเราจะมาทำการบ้านกัน
วันนี้นอนตาตังนะคะ
พวกเราจะมาทำการบ้านกันนะคะ
บ้าน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้น้องสตางค์กับพี่สแตมจะมาทำการบ้านนะคะ พอดีช่วงเนี้ยที่โรงเรียนอ่ะเขาสั่งหยุด เพราะว่ามีมีเด็กเป็นโรคมือเท้าปากทีนี้ก็เลยก็เลยต้องทำการบ้านอยู่ที่บ้านนะคะ
แม่แม่ทำยังไง แต่ก็ห้ามออกไปไหนด้วย
ก็เป็นใบ เอ่อเป็นใบงานที่คุณครูส่งมาให้ทำกับบ้าน
แม่แม่แม่
มาค่ะ ไปทำการบ้านกันเลยค่ะ
ผู้แมว ผู้แมวกับผู้เต็ม
อืม
ผู้สู้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะค่ะ มาทำเลยอ่ะน้องตังนอนลงทำเลยค่ะลูก
อันอันไหนมันเป็นสีไหน
เริ่มทำการบ้านนะคะ อันนี้ครูเขาให้เด็กๆระบายสีภาพตามจำนวนที่มี ที่กำหนดให้ อ่ะ อันนี้เลขอะไรคะ
อันนี้เลขสามเลขสาม
เลขสามอ่ะ ระบายสามลูก
ระบายสามลูกนะ
เออ อันนี้ลูกอะไร
ลูกเลมอน
เลมอน โอเค ของพี่แตมทำอะไร
อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
พี่แตมทำอะไรคะ
สตรอเบอรี่ต้องต้อง
โปรดให้เขียนชื่อ
ต้องใช้สี
ใช่เขียนชื่อตัวเอง เขียนได้หรือยัง
ได้แล้ว
อ่ะ เขียนไปเลยค่ะ
อันอันอันนี้มันต้องเป็นสีแดง
ของพี่สแตมจะเป็นเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ชื่อตัวเอง
แม่แม่นี้ต้องเป็นสีแดง
อะไรเป็นสีแดงคะ
สตรอเบอรี่
ค่ะ อันนี้ก็ระบายสามลูก เลมอนสามลูก
แม่แม่ระบายเปลือกมันสีเขียว
อืม ถูกต้อง
ระบายเปลือกสีเขียวระบายเปลือกให้หมดเลย
มาค่ะมาทำกันบ้านกันนะคะพี่พี่มีพี่ เอฟ ซี บางคนถามว่าน้องสแตมเรียนอยู่ชั้นไหน น้องสแตมอยู่เรียนชั้นไหนคะ
เอออนุบาลสามทับสาม
อนุบาลสามทับสาม ฝีมือเด็กอนุบาลเขียนหนังสือก็ไม่ค่อย ก็มันก็พอได้แหละเนาะ ตามวัยเขาอะค่ะ นี่เขียนกันบ้านนะคะ อืม เลมอนระบายกี่ลูก
สามทำลูก
อืม ถูกต้อง